นี่เลยค่ะ Corning Cell Counter เครื่องนับเซลล์ที่เร็วแม่นยำให้คุณมั่นใจทุกครั้งเมื่อต้องนับเซลล์ สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงอีกแล้วนะคะในช่อง ANH Life Science ค่ะสำหรับห้องแลบไหนนะคะที่ยังคงนับเซลล์ด้วยวิธีการนับมือแบบ manual นะคะ วันนี้หญิงมีนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่จะทำให้คุณประหยัดทั้งเวลาและเพิ่มความแม่นยำให้กับคุณด้วยค่ะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า Corning Cell Counter ค่ะ เป็นเครื่องนับเซลล์อัตโนมัตินะคะ โดยใช้การวิเคราะห์ผลจาก Image Analysis Algorithm ค่ะ เรามาดูขนาดกันนะคะ ขนาดของเขาเนี่ยมีขนาดแค่ 122 มิลลิเมตรคูณ 122 มิลลิเมตรและความยาวหรือความสูงเนี่ยอยู่แค่ 125 มิลลิเมตรเองค่ะ และน้ำหนักของเขานะคะ หนักไม่ถึง 1 กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่อง Cell Counter ตัวนี้นะคะ โดย Cell Counter ตัวนี้นะคะ จะต้องใช้งานร่วมกับ PC หรือแล็ปท็อปนะคะ โดยจะต้องมีระบบปฏิบัติการ Windows 10 ขึ้นไปค่ะ แล้วก็จะต้องมี USB port 3.0 ด้วยค่ะ โดยการทำงานของเจ้าเครื่อง Cell Counter ตัวนี้นะคะ จะต้องมีการต่อกับอินเทอร์เน็ตนะคะ เนื่องจากว่าระบบปฏิบัติการ Cloud นะคะ ซึ่งใช้ในการประมวลผลเนี่ย จะต้องต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งห้องแลบไหนนะคะที่สัญญาณ Wi-Fi อ่อนนะคะ หรือว่าผ่านไม่ถึงนะคะ สามารถใช้ Hotspot ส่วนตัวได้เลยค่ะ ซึ่งระบบปฏิบัติการ Cloud System เนี่ย เป็นระบบประมวลผลนะคะ ที่มีการอัปเดตข้อมูล อัปเดตเวอร์ชัน อัปเดตฟีเจอร์ตลอดเวลาเลยนะคะ โดยตัวที่เราใช้ณปัจจุบันนี้นะคะ เป็นเวอร์ชัน 1.5 ค่ะ คุณสามารถ create account นะคะ เพื่อใช้งานส่วนตัวได้โดยไม่ใช้ปะปนร่วมกับคนอื่นได้เลยค่ะ และระบบปฏิบัติการ Cloud นะคะ สามารถทำให้คุณเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยค่ะ คุณสามารถนำเครื่อง Cell Counter ตัวนี้นะคะนำไปออก field นับ และคุณสามารถดูผลควบคู่กับคนในห้องแลบไปด้วยเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานนะคะ เราต้องมีการลงโปรแกรมก่อนนะคะ ก็คือโปรแกรม CytoSmart นั่นเองค่ะ เมื่อเราลงโปรแกรม CytoSmart เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเชื่อมต่อนะคะ โดยใช้สาย USB port ของเจ้าเครื่อง Cell Counter นะคะ ต่อไปที่พอร์ต USB 3.0 ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เข้าโปรแกรม CytoSmart เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไฟสีเขียวนะคะที่เป็น LED เนี่ยก็จะเรืองแสงขึ้นมาเป็นสัญญาณให้ว่าพร้อมใช้งานแล้วค่ะสำหรับการนับเซลล์นะคะ เราจะต้องใช้ hemocytometer นะคะ โดย hemocytometer ที่เราใช้เนี่ย คุณสามารถใช้ hemocytometer แบบปกติทั่วไปได้เลยนะคะ ก็คือ Hemocytometer แบบนี้ค่ะ หรือยี่ห้อ Corning ก็ได้นะคะ จะเป็นทั้งแบบมี grid หรือไม่มี grid ก็ได้นะคะ เราสามารถใช้ร่วมกับ cell counter ได้หมดนะคะ โดยคุณไม่ต้องเสียค่าคอร์สไปซื้อตัวพวกที่เป็น specific counter เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำตัว Hemocytometer นะคะ ที่เราจะต้องการนับเซลล์เนี่ยใส่เข้าไปในส่วนของตัวที่เป็นที่อะแดปเตอร์ที่วางนะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าบัญชีนะคะที่เราได้ทำการ sign in นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้ หลังจากนั้นเราก็เลือก solution นะคะในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีหรือการที่คุณ dilution มาคุณก็สามารถเลือก option ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อคุณได้ solution ที่ต้องการแล้วนะคะ คุณก็กด start counter เลยค่ะ โดยภาพถ่ายนะคะสามารถถ่ายรูปได้ถึง 8 ภาพด้วยกันนะคะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำของการนับเซลล์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเลือก 8 รูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด Result เลยค่ะ จากนั้นระบบ Cloud CytoSmart นะคะ ก็จะทำการประมวลผลโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมต่อกับระบบค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะคือผลลัพธ์ค่ะ จากที่เขานับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของผลที่ได้ออกมาจะได้อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะเขาก็จะออกในส่วนของ Live Cell แล้วก็ Dead Cell ค่ะ แล้วก็ Viability ของเซลล์นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ คุณสามารถ Gating Cell Size ที่คุณอยากทราบได้ตามใจเลยนะคะ ต่อมาก็คือคุณอาจจะต้องการหาค่าเฉลี่ยเพื่อจัดทำ report ต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะคุณสามารถเลือก select all นะคะ แล้วเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะทำการหาค่าเฉลี่ยของทั้ง 8 รูปมาให้คุณโดยอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของการ export ข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่เราทำการนับและเขาได้นี้เนี่ย คุณสามารถ export ออกมาได้ทั้งหมดถึง 3 รูปแบบเลยค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ก็คือในส่วนของ image นั่นเองค่ะ image นะคะจะเป็นรูปไฟล์ PNG นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นส่วนของ Excel นะคะ ในส่วนของไฟล์ Excel เนี่ย จะเป็นข้อมูลที่ระบุในส่วนของ Cell Life Cell Dead แล้วก็ Viability นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งจดหรือนั่งกรอกเองเลยนะคะ เมื่อคุณ Export ไฟล์ออกมา ค่าทุกอย่างจะมาอยู่ในแบบฟอร์ม Excel ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เป็นส่วนของไฟล์ PDF ค่ะ ไฟล์ PDF ตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของการจัดทำรูปแบบที่มีทั้งข้อมูลที่เป็นตัวเลขแล้วก็ข้อมูลกราฟด้วยนะคะ หลังจากที่เราทำการ counting cell เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราต้องการที่จะดูข้อมูลย้อนหลัง คุณสามารถเข้าไปที่ www.cloud.cytosmart.com ค่ะ แล้วก็ใส่ username แล้วก็ password ของคุณที่คุณทำโปรเจกต์เมื่อสักครู่นี้ในแอปพลิเคชัน CytoSmart นะคะ หน้าตาของในส่วนของบนหน้าเว็บเนี่ย ก็จะเหมือนกับบนแอปพลิเคชัน CytoSmart เลยนะคะ ซึ่งคุณสามารถดูได้ทั้ง Cell Life Cell Death และ Viability อีกทั้งยังสามารถ gating cell size อื่น ๆ ที่คุณไม่ได้ทำการ gate เมื่อสักครู่นี้ได้อีกด้วยค่ะ
ในปัจจุบันนี้นะคะ เครื่องนับเซลล์เนี่ยเป็นเครื่องที่เริ่มการใช้งานอย่างแพร่หลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะเวลาในการใช้งานค่อนข้างสะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำด้วย อีกทั้งในเรื่องของ report หรือการรายงานผลนะคะ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเลยที่ผู้วิจัยหรือว่าผู้ใช้นะคะเลือก ซึ่ง Corning Cell Counter เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบทุกโจทย์ของนักวิจัยได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจกำลังมองหาเครื่อง Cell Counter หรือว่าเครื่องนับเซลล์อัตโนมัตินี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ Facebook หรือว่าที่ www.anhsci.com ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หญิงขอจบการรีวิว Corning Cell Counter แต่เพียงแค่นี้นะคะ ครั้งหน้าถ้าเกิดอยากรู้ว่าหญิงจะมารีวิวอะไร กดติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ